โอเคนะก็สวัสดีกันด้วยนะครับนี่ก็อมคุณกับ Minecraft อีกครั้งนะครับวันนี้ผมจะมาเล่น
อร่อยว่ะ
SG นะครับกับคุณซันนะเพื่อนผม
นี่ ใช่ มันเขียนอยู่ว่าโปรตีไกลแต่คนนั้นน่ะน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 ะ
เออใช่เราเจอโปรอะนะ ซึ่งไม่ดีมากเลยนะซึ่งคนนั้นเขาเป็นโปรมือไม่ใช่มือโปรนะคือแฮกเกอร์นะพูดง่ายนะ <laughs> เจอตรงตัวเกินนะวิ่งแล้วปั๊บ let's go นะ
เรา ทีมคนหน้าตาดีเราจะไม่แกล้งคน
โอ้ผมได้ดาบไฟมาครับ
ที่ที่เราชอบไปกันดีกว่า
ไปครับ
เราไปที่ที่เราชอบกันดีกว่า
ขออนุญาต <laughs> จะอัดไมค์เลยนะ
โอ้ยโอ้เล็กชูโอ้โหโชเดม ทอเดมมอเดม เอาของในนี้ไปเอาของในนี้ไปเอาไป
คุณซันดูผมอยู่ไหนตอนนี้ผมห่างไกลจากคุณมากแล้ว ซันขึ้นบนแล้วบอก
ยังกำลังขึ้น
ผมฟาร์มกล่องไม่ให้ครับ
ไม่ต้องนะเพื่อนน้องข้าเราฟาร์มก่อนก็ได้เพื่อน เอาไปเถอะขี้เกียจเอา
อะไรอะ
กล่อง
อ๋อได้ดาบเพชรด้วย
ฟาร์มกล่องข้างบนดีกว่าชอบกล่องข้างบนมาก
เดี๋ยวผมจะกดปุ่มเปิดประตูให้นะไม่ต้องกลัวนะ
มันมีของดีไหมเนี่ย ไม่
จริงๆน่าจะเอาคลิปนี้ลงดีกว่านะ
เพราะจะขังใช่ไหม ตูก็จะไปไหน
ไม่ผมจะไม่ขังผมสาบานผมจะไม่ขังครับ
สาบานนะต่อหน้าใครดี
ใช่
ต่อหน้าสกายเอ็กเหรอ
ละในฐานะสกายเอ็กตัวปลอมก็ได้
เฮ้ยตัวจริง เอาเดี๋ยว
อ้าว full iron แล้ว มีเกาะ iron ไหม อ๋อเจอละเอาเกาะโซ่นี่หว่า
อุ้ยคือเกือบตกแล้ว โอ้แม่งปาฟิชชิ่งเราไม่เก่งเลยนะฮะ
ผมไม่ชอบปลาครับไม่ใช่ปลาไม่เก่งอะ
แต่ ไม่ครับทีมสกายเอ็กครับไม่จำเป็นต้องเล่นเก่งอะไรครับขอแค่หน้าตาดี
โอ้โห เนื้อ
ใช่ไหมโอม
ไม่เกี่ยวครับ มา
ลืม
โอ้ผมแหลก
มาทำไมล่ะอ้าวมองไป
ทุกท่านอยู่ไหนน่ะ
รักไม่รักนะ หลังอ่ะ
อย่านะเดี๋ยวกลัวคุณซันยิบหาย
ฮะตัวอะไร
ถือ ender pearl ไว้ก่อนเดี๋ยวตาย
เอาคนดี
คนดีมากเลยนะ
ไม่อยากยุ่งกับคุณนัทนะครับถ้าใครมีกาลิน่าคุณนัทจะยุ่งกับเขานะครับเขาแฮกเกอร์ครับ
ไปกดไปเดี๋ยวจะเปิดให้เร็วๆกดค้างๆเนี่ย
โอ้โห
อะไรเด้งกันไม่รู้
มีอะไรบ้างเนี่ยโอ้ยมีลูกธนูด้วย แต่ไม่มีธนูเพื่อน
มาผมโยนทิ้งไปแล้วมั้ง
อันไหนกล่องเปิดวะเปิดนี่วะ
เดี๋ยวผมกำลังปิดโปรแกรม <laughs> ลาก่อนนะคุณซัน <laughs> เฮ้ย อ๋อคุณซันว่ามีวิธี
เกือบตาย
มี Ender Pearl ครับ
แม่งเหลือสามใจเก่งเลย
อะไรมันมาบังหน้าจอวะ โค้ดไปเดี๋ยวรอ
โอ้ย เชิด
อะไรครับ
เลยม่วงเลยเหรอ
โทษนะครับ มือลั่นนะ
นอนเรายังไม่ทันนอนเลยนะ เฮ้ยระวังอม
อย่า ถือ Ender Pearl ไว้ก่อนนะ
เพื่อนใจเย็น
ด้วยความปรารถนาดีจาก
โอมีนี่เวลามีเหล็กสักสองก้อนเวลาเอาไปครับกัน
ปี ไปครับเลย
ครับชุดเหล็กให้มึงอะ
มีเอาเหล็กมึงเอาเหล็กมา
ไปกลางเฮ้ย เนาะมึงไปกลางเหรอตามไป
อย่า
โอ้ยแฮกเกอร์ไปเอาเร็วไม่ยุ่งเร็ว
แฮกเกอร์อยู่ไหนอะ
เมื่อกี้ไม่จะบิน
โอเคนะครับ ซึ่งก็ไม่ดีเลยนะครับซึ่ง เฮ้ย deathmatch จะเริ่มแล้วครับคุณซัน
ก็ตาย
มีแก๊ปไหมอะ
ไม่อะตายแล้ว
ฮะ
แฮกเกอร์ประชิด แฮกเกอร์ and the Sun Killer
แฮกเกอร์ซันเลอร์แฮกเกอร์ killer
เกือบไม่มันเกือบตายแล้วเมื่อกี้แต่มันมีเกงเหล็ก
โอ้ แฮกเกอร์มีกางเกงอะไรเอ้ยกางเกงเพชร
เฮ้ยไม่กลัวไม่กลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวนั่นแหละ โคตรรู้อะ
กางเกงเหล็กบ้านพี่นะครับ
โดนตีสามสี่ทีอะใช่ไหม เฮ้ยเอาจริงมันกากจริงมันกากจริง
โอ้โหคุณซันดูผมเจอกับใครครับ
ถ้าไอ้คนนั้นไม่ถ้าคนนั้นนะฆ่าคนนี้ได้อะแม่งแบบเทพเลยอะ มันจะทีมของมึงอะมันจะ friendly
เดี๋ยวมีคนทักกาลิน่ามาครับ
โอ้ยพี่พีท พี่พีทวะไม่รู้อะจำไม่ได้
โอเคนะเดี๋ยวโอ้คุณซัน
พี่อ๋อพี่เป้ มันรุมอ่ะ
ผม ไม่ได้โดนผมโดน first blood โอ้ย
แจ็ควิ่งมาเลย
ส่งอะไรมาแล้วนะครับโทษทีครับ
ดิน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 
เออ
มันแหลกนี่หว่า มันแหลกอ่ะโอมมึงไม่ไหวหรอก เนี่ยมันแหลกเว้ยโอม
ไม่ไหวหาแล้วครับ
พูดแล้วไปชุด
เดี๋ยวชุดอยู่
พอเพื่อนอ๋อฮันนอ
ปิดเสียงก่อนครับ
ห้ามพูดนะเว้ยพูดโดนแบนนะเว้ย
ผมปิดเสียงแล้วไม่เป็นไรผมปิดเสียงแล้ว
โอเค ไปเลยโอมบล็อกได้แฮกเกอร์
บวกหาเลยครับแป๊บนึง
and โอมิคุ เปล่าเอ็งอะอะไรมาทำไม จะด่าสกายเอ็งหน้าตาดี
ย่านะโอเคนะสำหรับ ก็ขอโทษที่ไม่มีเสียนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
เอ็งอะทำไม